สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาถ่ายฝูงควายนะครับ อยู่ที่ใกล้ๆวนอุทยานแพะเมืองผีนะครับ ก็เป็นชลประทานที่จะขึ้นไปทางแพะเมืองผีนะครับ ฝูงควายนี้นะครับ มีไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ตัวแน่นอนนะครับ เยอะมากเลยครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาชมควายบ้างนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับเจ้าของฝูงควายฝูงนี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ ป่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป่อชื่ออย่างครับ
ชื่ออินครับ
ป่ออินเนาะครับเนาะ
พ่ออิน
ป่ออินอายุต่อใดครับ
อายุเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบละ
เจ็ดสิบ
โอ้ป่อตอนตอนนี้นี่มันเป็นหมู่บ้านอย่างครับตอนนี้
หมู่มันตุโฮแม่มันเกึ่งกลางกันน้ำจำก็แม่น
ตุงโฮงก็
มันอยู่กึ่งกลางกัน
เนาะ
เออแต่คนตุโฮงกูนี่
แถวนี้มันชลประทานน่าจะเป็นตุงโฮงเนาะ
ก็นั่นไง
แต่ป้อป้อแต่แต่ป้อเป็นคนในบ้านตุงโฮงเลยครับ
มันตุโฮง
บ้านตุงโฮงหมู่อย่างครับ
หมู่สอง
หมู่สอง
อ่ะ
หมู่สองบ้านตุงโฮงอายุเจ็ดสิบปีแล้วเนาะ
ครับ
ป้อเลี้ยงควายมานี่กี่ปีกี่เมื่อแล้วยังครับ
เออเลี้ยงมาฮอสอห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดอ๋อสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เออแม่น่ะ
อ๋อก่อนหน้านั้นป้อเคยเลี้ยงอย่างมาก่อนครับ
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวมาก่อน
เลี้ยงงัวมาก่อน
อ๋อ
เลี้ยงงัวอายุสิบห้าบุญเลี้ยงมา
อ๋อเลี้ยงตั้งแต่อายุสิบห้าละ
สิบห้ามา
อ๋อเลี้ยงงัวคือเลี้ยงเป็นตีเป็นบอลหรือว่าเลี้ยงโละ
เลี้ยงเป็นบอล
โละปล่อยไล่ทุ่ง
เออเลี้ยงโลเลี้ยงโล
เลี้ยงโละไล่ทุ่งไว้อย่างนั้นเนาะ
ไล่หงไปน่ะ
อ๋อแต่พอมามาเลี้ยงควายอยู่
มาเลี้ยงควายเขาสอห้าสิบเอ็ดเนี่ย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนาะ
แม่น่ะ
แล้วมาเลี้ยงมาเลี้ยงอยู่นี่เลยใจก่อนครับ
ขายงู เลี้ยงอยู่นี่ครับ
อืมตอนนี้ตอนนี้ควายป่อมีกี่ตัวครับนี่
มีเหรียญนี่สี่สิบขายแต่เจ้าไปห้าหกตัว
อ๋อมาเจ้านี่ขายไปห้าหกตัว
ครับ ครับ
ตอนเจ้านี่ขายไปห้าหกตัวนี่ประมาณต่อไรราคา
ขายไปแสนสองครับสามพัน
ตัวประมาณสามหมื่น
สองหมื่นปลายหน่อย
สองหมื่นปลายเนาะ
เนาะ
อืมป่อขายงัวทุกปี
ขายทุกปี
ปีในประมาณต่อไรกาของมัน
ปีใหม่สองแสนปลายแล้วสองแสนเอ็ดสองแสนสองก็ขายไปนะ
ก็ ครับประมาณสี่ห้าตัวเนี่ยตลอดเนาะ
สิบสิบเอ็ดสิบอย่างเนี่ย
อ๋อขายปีไหนสิบเอ็ดสิบสองตัวตลอด
นะ
อืม
ก็มันเกิดมาสิบก็ขายสิบเนาะ
อ๋อก็คือขายปี
ขายเปลี่ยนไปเอาตัวใหญ่ขายตัวน้อยไว้เนี่ย
อ๋อก็คือขายแม่ใหญ่เนาะ
ที่มันมี ที่มันมีที่เลี้ยง
อืม ก็ช่วงหน้าฝนนี่ปอกเอาไว้บริเวณนี้เนาะ
ไว้ไว้นี่
นี่ครับเป็นบริเวณคอก ของคุณพ่ออินนะครับ ก็กว้างขวางพอสมควรนะครับ กว้างขวางมากเลยนะครับ พ่อพื้นที่นี่กี่ไร่ครับ
เอ้ยแต่แต่ก็มีสามไร่นี่นี่คอก
อ๋อเฉพาะคอกควายนี่สามไร่
ครับครับ แล้วก็แต่ตีนั่นตีเขา
อ๋อตีตีปล่อยแถวนี้นะครับ
ครับ
ก็คือเปิ่นฮื้อเลี้ยงเนาะ
ไม่ละเพื่อนให้เลี้ยง
เปิ่นฮื้อเลี้ยงบ่ได้เจ้าครับ
บ่ได้เจ้า
อืมดีเนาะ โอ้อันก็ปีไหนก็ปอก็ได้ตั้งประมาณสี่ห้าแสนเหมือนกันต่อปี
บ่ถึง
บ่ถึง
สองแสนปลาย
สองแสนปลาย
อ่ะ
อืมก็ลกตัวหมื่นปลายสองหมื่นอีกแล้วเนาะ
สองหมื่นอ่ะ
อืม
สองหมื่นสองหมื่นปลายหมื่นปลายเนี่ย
ก็คือคุณพ่อนี่ก็คือเลี้ยงควายเป็นอาชีพหลักเลย
เป็นอาชีพเป็นอาชีพ
บ่ได้ทำนาทำไรอย่างไรเนาะ
นาแต่มีเขาเนี่ย
อ๋อคือคนอื่นเนี่ยเหรอ
แต่ก่อนก็ใครได้นาก็ซื้อขายควายซื้อขายงัวซื้อนะ ก็เลยบ่ เนี่ยนี่
อ๋อ
บ่มีละอ่อนเนี่ย
<laughs> มัน ต้องปล่อยให้คนอื่นเนี่ยเนาะมาไหวเนี่ยนะสมัยนี้เนาะ
คนอื่นเนี่ย ไล่สองแก่นแล้วนะเอาเขานะ
อ๋อไร่สองแก่น
ครับ
แต่ปีนี้เข้าก็โอ้โหเนาะ
กันนั่นนะ
กิโลละกำละห้าบาทปลายหกบาท
นั่นนะ คัน เนี่ยก็บึดกับเปียงคูณ สองหมื่นปลายพุ่นนะห้าไร่นี่
อืม ก็
เออ อืม
<laughs> สู้เลี้ยงควายบ่ได้เนาะ
บ่ไหว บ่ได้ <laughs> ซื้อข้าวกินดีกว่า
<laughs> เออซื้อข้าวกินขายควายซื้อข้าวยังมีเงินเหลืออยู่เนาะ
แม่นะแม่นะ แม่น่ะเรียน
เออ
กับไฟฟ้านี่ก็แม่นหมดนี่เอา
เออ
ไฟฟ้าเข้ามานี่นะ
อ๋อเสาหมู่นี่นะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับเนี่ยครับพ่ออินเนี่ยลงทุน ซื้อเสาไฟฟ้าดำเนินเดินสายเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะถามดูเพราะว่าท่านหมดไปเท่าไหร่นะครับ พ่อไอ้ ดำเนินการเรื่องเสาไฟฟ้าไฟฟ้ารวมตั้งกามือกาไม้หมดไปต่อได้นี่
ประมาณสี่หมื่นปลายน้อยอ่ะ
สี่หมื่นปลายก็บดบแบงต่อได้เนาะ
บ่แพงเนาะ
อืม
บางทีเขาจะเอาแสนแสนแสนเอ็ด
อ๋อ
บุรุนมาเขาบ่ได้ใส่หม้อให้เนาะหม้อใหญ่เนาะเขาไปจำมาพุ่นนะ
อ่า อ๋อ
ของเก่าพุ่นนะ
ครับเมนเดิมปุ่นเนาะ
เออ ปกติก็แสนปลายซื้อหม้อใหญ่พร้อมนะ
อ๋อคือต้องมาหม้อแปลงขยายเนาะ
เออ พอดี เออเนี่ย
อืมก็สี่สี่หมื่นปลายก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
เออมันแหวงกันเนาะ
มันรวมกันหลายเจ้าก็ครับ
เจ้าเดียวเนี่ย
อ๋อปออินออกทั้งหมดเลย
เอาคนเดียว
อ๋อก็แถมน้อยหนึ่งแถมน้อยหนึ่งเปิ่นในหมู่ใกล้ๆนี่เปิ่นมาต่อมาอย่างก็ได้อันนี้ส่งไปเนาะ
มีไฟ อ่า แม่ นั่นแหละจ้างเนาะ
<laughs> จำมันเถอะ
เออมันสว่างก็ดีละ
เออคือเออ
เออมันสว่างก็ดีละ
<laughs> เออป่อป่อเลี้ยงควายนี่มันยากกว่าเลี้ยงงัวเหรอครับ
เอ้ง่ายกว่า
เลี้ยงควายง่ายกว่าอี
งัวนี่มันไปบนยั่งมันบ่ขี้กินจะควายลูก
อ๋อควายกินดีกว่าจ้ะครับ
ควายมันอย่างมันก็กินไปแล้วมันน้ำเป็นหญ้าเป็นน้ำเป็นอย่างมันกินได้อ่ะ
อ๋อมันมันบ่
งัวที่บ่กินอ่ะยื้อกินไหนมหูเหรอ
อ๋องัวนี่มันโละกินเนาะ
โละโละ
ควายนี่มันมันกินเป็นตี้เป็นบอนนี่แล้วเนาะ
เป็นที่มันไปจ้าไอ้น่ะ
ครับ
ฮะ ก่อนงัวก็มีเป็นร้อยพุ่นนะ
อืม งัวเลี้ยงเป็นร้อยหมดตัวเหมือนกันอืม
เป็นร้อยก็ซื้อมาสามตัว
เริ่มแรกซื้อซื้องัวสามตัว
สามตัวงัวกำพร้าตัวสามร้อย เขาฆ่าแม่มันเนาะ
อ๋อ ครับ
เลี้ยงมากับแพร่มาแพร่มาก็ ขายซื้อตีบ้านหมื่นห้า
อืม
งานหนึ่งนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วล่ะ
อืมจะกล้ากล้าเลี้ยงงัวนี่ได้ตีมางานหนึ่ง
ได้ตีมางานแล้วก็
ได้นะ
ควายนี่แต่ได้นานี่ซื้อนาห้าไร่
ควาย ต่อเลี้ยงควายมานี่ สิบสองปีเนาะสิบสองสิบสามปีได้น้ามากี่ไร่แล้วก็
นี่นะคุณแม่ นามาห้าไร่
โอ้เฉพาะขายควายนี่ได้นะห้าไร่
แล้ว ซื้อรถกันรถโควินนะ
ซื้อรถแหมกันหนึ่ง ครับ
เออ
รถรถขนดิน
รถปิกอัพไม่รถโควินไฮเกอร์เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ปิกอัพ
รถปิกอัพมากันหนึ่ง
แม่นะ
กระบะ กระบะปิกอัพเนาะเป็นรถโฟวิน
กำละ แล้วก็ซื้อรถลากหญ้าลำหกหมื่นปลายนี่
อืมแล้วก็ได้ไฟฟ้าเข้าบ้านอีก
<laughs> ไฟฟ้า
โอ
มันส้บายมันดีจ้ะนะ
ครับ บ่ได้บ่ต้องได้
ไม่ได้เดือดร้อนอย่าง
เดือดร้อนเนาะ
เขาขายได้อย่างก็ขายไปบ่ได้เป็นหนี้เป็นสีอะไรอ่ะ
ครับ แล้วคุณพ่อนี่เลี้ยงคนเดียวหรือว่ามีคนมาช่วยเลี้ยง
เลี้ยงกับแฟนนะกับเมีย
อ๋อ อ๋อแฟนของคุณพ่อมาช่วยเลี้ยงอืมก็อยู่กันสองคนใช่ไหมครับ
สองคนนั่น
แล้วลูกยังเพิ่นมีก่อน
ลูกก็ไปทำงาน
ทำงานกันหมด
ทำงาน
ส่งเงินมาให้พ่อก่อน
กุ้มใจมันเนาะ
เอ้ย
ฮือมันทำก้อนเนาะ
<laughs> มี อ๋อมีแต่พ่อไปให้ <laughs> ขายควายขายควายส่งลูกครับ
เออฮือพวกเนาะ
เออเนี่ยครับชีวิตเอ่อคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับใครมองว่าเอ่อไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนแล้วจะมีเงินมาให้พ่อให้แม่ปรากฏว่าพ่อแม่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังต้องเอาเงินให้ลูกให้หลานอีกนะครับ
อืม
สอบถามมาหลายท่านก็เป็นอย่างนี้ครับลุงทอนก็เป็นอย่างนี้ครับ
อืม
พ่อหนุ่มก็เป็นอย่างนี้เนี่ยนี่มาเจอพ่ออินอีกท่านนึง
อ่าส่งลูกส่งหลานเบิดทั้งหมดนั่น
ครับ
เออ
เวลาขายควายขายยังก็ต้องปันให้ลูกให้หลานด้วยเนาะ
ซ้อนนะ แม่แม่
อีดูเนาะหันหันหน้าหลานหันหน้าลูกก็
แม่ละเออแม่ละ <laughs>
<laughs> แล้วพ่อได้ ซื้อฟางเหรอครับ
ฮะ
ซื้อฟางมาให้มันก่อนงัวควายเนี่ย
ซื้อกับก้อนสามสี่มา
ก้อนสามปีหนึ่งมดไปประมาณกี่ก้อนครับ
สี่หมื่นปลาย อืม
เป็นก้าเงินนะครับ
อืมพันก็ลุ่มอ่ะ
อ๋อพันกว่าก้อนนี่นะครับเขามาส่งถึงตี
ว่า ส่งที่
อืม
อุตรดิตถ์พุ่นนะ
ครับครับอ๋อฟางไอ้ที่สั่งมาจากอุตรดิตถ์นะครับ
อืม นี่ก็สร้างพุ่นสามร้อยวันฮือมาส่ง
เจ้า อ๋อ
อืม
เขาจะมาส่งทุกวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยเนาะเจ้านั่นนะเจ้าล่องฟ้องนั่นเหรอครับ
แม่นนะ อืม เออเออ รถสิบล้อนะ
ครับครับ
แม่นะ
อืม ก็ใจใจเฟืองเนาะ
เฟียงกินห้อง
กินเฟือง
ซอยกายกินเฟียงก็ไปลุก
อ๋อป้อป้อจะออกปล่อยออกไปตั้งนอกตัวใจก่อนครับ
ออกตั้งนอกสามโมงมากินเฟียงคำ
อืม เดี๋ยวป้อจะปล่อยประมาณกี่โมงครับนี่
นี่ประมาณให้เที่ยงพุ่นเนาะ มันมันเอาตามใจมันออกไปเต้นเนาะ
อ๋อคือตอนนี้ป้อก็ปล่อยมันอยู่แล้ว
พออายุแล้ว <laughs> มันออกไปไหนอ่ะ
เพียงแต่ว่ามันบ่ออกไปไหน มันกินเฟืองอย่างเดียวเนาะ
กินเฟียงบดมันก็ไปอ่ะ
อืม
บนแน่บนนอนเนาะ
ครับ
อ่า กล้าขายกันเนี้ยมาบดละกิน
อ๋อ ถ้ามีตีเลี้ยงนี่เนาะถ้ามีตีเลี้ยงนี่สบายมากเนาะ
กุ้มกินนั่นเนาะ สบายอ่ะ
บ่บ่ต้องได้ตุกยากอย่างแล้วเนาะ
แม่น่ะบ่ได้ทุก
แต่สมัยมาเดียวก็มันก็ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาก็
ที่มีสี
มีตีมีนาเขาก็ปลูกหญ้ากันเนาะ
อืมแม่ แม่น่ะ
มันก็สบายขึ้นนะครับบ่เหมือนแต่ก่อนที่เขาต้องไปปล่อยโละกินหญ้าที่อื่นนี่นะ
อืม
สมัยนี้ก็มีการปลูกหญ้าปลูกหยังเนาะ
อืมแม่ปลูกเนี่ยนี่บ่ได้ปลูกหรอ
ครับ
ปล่อยไป
เหมือนของปอนี่ก็คือควายไล่ทุ่งอยู่ตอนนั้นเนาะ
<laughs>
เวลาปอเอาไปเลี้ยงตั้งนอกนี่ปอก็จะปล่อยไปตั้งใดครับ
เออไปจากนั้น
อ๋อขึ้นตั้งแพะแหละครับ
จากแพะอืม
อ๋อฝูงที่ผมจังป้าบนแพะนั่นก่อน
นั่นแหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังถ้าเจอเดี๋ยวผมก็จะตักปอ ผมก็
อันนั้นน้องเดี๋ยวเลี้ยงให้นะ ที่ปะตรงนี้นะ
ครับที่ที่เพิ่นจะสร้างศาลากลางใหม่มันนั่นนะแต่ก่อนนะ
เออเออนั่นน่ะ
อันนั้นคือน้อง
น้อง บอ อันนั้นควายสองสองร้อยตัวนะ
อ๋อ ที่คอกอยู่ตรงข้ามกันนะตรงข้ามศาลากลางใหม่นั่นนะ
บ่นั่นบ่แม่นคนน้ำจำ
นั่นคนนำจำ
อันนี้มันอยู่นี่นะบงนี่บงลูกหลังใน
อ๋อ อ๋ออยู่โม่งที่ลายที่เขาไอ้ขุดดินน่ะนะครับ
แม่น่ะแม่น่ะ
อืมอืมอืม
ควายนักกันนะ
นั่นควายสองร้อยตัว
สองร้อยกว่าตัวพุ่น
อ๋อ
ก็เลี้ยงพานอยู่ตามขนุนมูนั่นน่ะนะ
โอ้ สองร้อยกว่าตัวนี่เราโถเลี้ยงจะได้ในฟางมดไว้กี่ก้อน
โอ้โห ซื้อฟางเป็นแสนปลายพุ่น
<laughs> แต่ปีหนึ่งก็ได้หลายล้านกับขายควายเนาะ
ก็บ่ขายอะบ่ขายลูก
อ๋อท่านท่าน
บ่
ได้ติ
บ่ขายสักลิ้นนะ
อ๋อท่านซักกะลิ้นนี่ท่านบอกขายควายแต่ละครับ
เออ บ่ขาย
อ๋อปอเลี้ยงซักกะลิ้นนี่นะ
เออเออบ่ขาย
โอ้ผมได้ยินมาเมื่อแล้วว่า
ตายก็เฮ้เขาเหีย
เวลา แม่นแล้วเวลาขายควายไปก็เสียดายไปซื้อคืน
อืม เออ ดูมันเนาะ
เออนะไปซื้อคืนอีก
ควาย นี่เนี่ยเพิ่นยังมาซื้อนี่ควายน้อยที่เกิดสองสามปีนี่นะ
ครับ
แกว่าต่ออายุมันเป็นเบิ่นแกซื้อไว้อืม
อืมบ่จ้างจะว่าเนาะคนเพิ่นมีสตังค์
มันบ่จ้างจะว่าว่า
<laughs> คนเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นปอเลี้ยง
เออมันมีเงินเนาะ
เออครับมีเงินดูต่างซื้อครับ
อืมมีเงิน
แต่เหมือนป้อนี่ก็
นี่แกก็มาสั่งไว้นี่
ครับ
ถ้าขายตัวไหนบอกเออนะ
ครับแล้วมาเจ้านี่ขายให้ตั้งใดครับ
ขายให้นี่นะ สนามงัวนี่นะ
อ๋อเพิ่นเอาไปเลี้ยงเหรอ
คนนั้นหันว่าขายไปให้เจ้าหัวอีน่ะ
อืม
สองตัวนะ
ครับ
อืมนี่ก็จะให้เอาไปพูดมั่ว
อ๋อเพิ่นเพิ่น เพิ่นไปมาเดียวควายมันเป็นที่นิยมเนาะครับเนาะเลี้ยงเลี้ยง
เออเจ้าหัวซื้อไว้อีน่ะ
ครับเพิ่นเลี้ยงไว้
อืมนี่ก็จะเอาไปให้เจ้าหัวก็
เป็นเลี้ยงเป็นควายประจำคอกประจำควายสวยงามอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
เหมือนของป้อนี่ก็โค้งใหญ่เนาะครับเนาะ
ตอนนั้นน่ะบ่มีให้ต่อตีนต่อมือลูกเบามันจะเป็นจะได้หูตายไปแล้ว
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวก็
เออ
ถ้าบ่มีใครสืบก็คงจะต้องขายออกอะเนาะเหมือนเหมือนในป้อหนุ่มป้อหนุ่มก็บอกว่าบ่อยากให้ลูกมาเลี้ยงละไอ้วะ
อืม แม่นะ อืม อืม นั่นน่ะ
ป้อหนุ่มว่าอันขอให้มันจบติรุ่นของป้อหนุ่มอย่างงี้นะ
เออจบรุ่นนี้เนาะ
<laughs> เออ
รุ่นนี้
แต่ผมว่าจะได้เขาก็ถึงมามาเลี้ยงครับเพราะว่าทำงานทำการอย่างบางครั้งมันไป
มันมันสิคุ้มเนาะ
ครับใจกุ้ม
อืม แต่ยังสปิสปะ
แม่นครับ
ซื้อของไปแปลงอยู่ละ
กะแม่นกะเจ้ากะกินกะซับปะครับ
อืม มันสิเหมือนกันนี่
มาอยู่บ้านเฮากินผักกินไม้เนาะ
อืม แม่นละแม่ละ
กินของกิน
อืม
แล้วก็สบายใจไง
โอ้สบายใจ
เป็นนายของตัวเอง
อืม แม่นละ
อืมดีกว่าไปเป็นลูกน้องเปิ้นนะเปิ้นใจเนาะ
โอ้ บ่เอาบ่ไหว เป็นพักมาบุดกวนแล้วเนาะ
ครับป้อนี่ก็ทำงานมาหลายอย่างแล้วเนาะ
ป้าก่อสร้างทำสปะ
อ๋อ
ค้าขายไปถึงพุ่นมหาสารคามอยู่ไปซื้อหัวซื้อควายหนองคายพุ่น
ครับ
เออก็เลยซื้อหัวกับผ้าไว้เจ้าว่าน่ะ
อืม อ่า
เลี้ยงมามันก็แพร่มาแพร่มาก็
ครับ
ขายไปอืม
ควายนี่ป้อเริ่มกี่ตัวนี่
เริ่มมาหกกูมีลูกซื้อแสนหนึ่ง
อ๋อซื้อแสนหนึ่งได้หกตัวกูไม่ลูก
มันแปลงน้อยเนาะ เออ
ได้ตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่สามตัวตัวน้อยสามตัว
มันเกิดก็ซื้อแกสักลิ้นนี่เลยเนี่ย
อ๋อก็ซื้อมาจากโปรเลี้ยงซักลิ้นมาเหมือนกันอืม
เกิดก็ เบาะไว้เบาะไว้เลย
ครับ
เออหมื่นห้าหมื่นหกเนี่ย
ครับ
อืมตกแสนปลายเนาะ
ครับ
เออแสนหนึ่ง
ตกแสนหนึ่ง
หกกูมีลูก
ครับอืมหกกูไม่ลูก
หกกูมีลูก
นั่นก็ห้าหกแม่หกลูก
หกหกอืมหกสิบสองตัวจ้ะน่ะ
สิบสองตัวเป็นตัวแม่หมดเลย ลูกเป็นตัวแม่ก็
ลูกตัวผู้ก็มี
อ๋อสสลับ
เออขายไปนั่นน่ะอันใหญ่มาก็ขายไป
อ่า อันใดเป็นตัวผู้ก็ขายไป
แม่น่ะ
แต่ก่อนมันก็บอกขายแป้งเนาะ
อืมแป๊ก
ควาย แต่ตอนนี้ราคามันก็
อืม
นี่แหละนะควายใหญ่ๆควายงามนะครับ
อืมนี่ก็ขายไปสมมตินั่นสองหมื่นสองปีนะ
อืมชุด
นอกกุ๊กก็ไม่นี่
อ๋อชุดนี้นะครับ
อ่า
ชุด
น้อยๆนี่
ชุดประมาณสักขวบเนาะ
อ่านี่
ขวบสิบสี่เดือนเนี่ยเนาะ
ขวบสองขวบเนี่ย เจ็บสองขวบไปจ้ะน่ะ
อ๋อเกือบสองขวบเนี่ยได้ได้ตัวสองหมื่น
อืม สองหมื่นสองหมื่นสอง
อืม สองหมื่นสอง
อืม ตอนขายมันกำเงินเหมาะกัน <laughs> ไอ้ดูมันใจก้นนะ
อืม เอ้ยพอขายแล้วก็อีดูจ้ะครับ
น่าก็มันบ่ไหวมันนั่นน่ะ
เอ
เกิดมาเห็นบ่
อ แต่มันเขาก็ต้องมีมีนี่เนาะ
ไม่
คือถ้ามีเยอะเกินไปร่างกายก็
แม่นะ
บ่ค่อยไหวเนาะ
แม่นะ
เพราะเราเป็นคนหนุ่มเนี่ยส
ดีเลี้ยงควายงัวดี ดีกว่าเดินเดี๋ยวนี้นะ
อืม ครับ
ยังตะกอนบ่ไหวนี่งัวตัวแปดเก้าร้อยเนาะ
อืมครับ
บำรุงที่ขายไปนะ
ครับ
อืม
แต่ก่อนผมก็
ลูกขายมันก็ขายขายคือเขามาเรียกเอา
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่ได้เขามาง้อเขาเนาะคนซื้อนะ
ครับ ครับ
แม่นะ
ทำทำทำอย่างทำการเกษตรอย่างอื่นนี่ต้องไปง้อขายเขาเนาะ
แม่นะแม่นะอันนี้
เข้านี่ก็ต้องไปขายให้โรงสี
อันนี้เขาถึงมาหานี่แม่นะ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยเจ้าไอ้นายห้อยปอก้านี่มาหาถึงตีเนาะ
แม่นะแม่นะ
ขายบ่ขายนี่อยู่ตีเฮาแหม
เออเขาถึงเอิ้นหามขายก็นั่นน่ะเนาะ
ครับเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นก็ท่านผู้ชมครับเนี่ยครับ มีวัวมีควายเนี่ยนายฮ้อยพ่อค้ามาแย่งกันซื้อนะครับไม่ต้องไปแย่งกันขายนะครับไม่เหมือนข้าวไม่เหมือนปลูกมันปลูกไอ้ข้าวโพดนะครับ
อืม ก็ยะนาก็สี่ห้าสิบไร่ก็นะ
ครับ
แล้วก็ขายเข้ากิโลสี่บาทโอ้โตโบ <laughs> โบไหว
<laughs> งัวควายนี่มีคนมาแย่งซื้อ
แม่นะ
เออ